ห้า เทคนิคในการบริหารเวลาแบบเศรษฐี โลกของเรามีเวลาจำกัด หนึ่งวันมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แปด ชั่วโมงหมดเวลาไปกับการทำงานประจำ แปด ชั่วโมงหมดเวลาไปกับการพักผ่อน แล้วอีก แปด ชั่วโมงเราทำอะไร เทคนิคข้อที่หนึ่ง คิดวางแผนในหัวก่อน ตื่นขึ้นมาเราจะทำอะไรในแต่ละวัน เราจะได้ไม่เสียเวลาสเปะสปะในการทำงาน ทำงานเป็นขั้นเป็นตอน ผลลัพธ์ออกมาก็จะดี ข้อที่สอง จัดลำดับความสำคัญของงาน ทำงานราคาแพงก่อน แล้วค่อยทำงานราคาถูก งานราคาแพงคืองานที่ทำแล้วชีวิตเราดีขึ้น ศึกษาหาความรู้พัฒนาตัวเอง ส่วนงานราคาถูกคืองานที่ทำแล้วชีวิตเราเหมือนเดิม อันนั้นเก็บไว้ทำทีหลัง ข้อที่สาม รู้จักกระจายงาน ตื่นขึ้นมา คิด จัดลำดับความสำคัญของงาน แล้วก็จะกระจายงาน ว่าใครมีหน้าที่ทำอะไร อย่ากองงานไว้กับตัวเอง แล้วงานเราก็จะไปได้เร็วและก็ไปได้ไกล ข้อสี่ หัดปฏิเสธซะบ้าง เราไม่สามารถทำเองได้ทุกอย่าง ถ้างานไหนที่คิดว่าทำแล้วทำไม่ทัน ทำแล้วทำได้ไม่ดี ให้ปฏิเสธเสียบ้าง จะได้ไม่เสียเวลาเขาและไม่เสียเวลาเราและไม่เสียคำพูด ข้อที่ห้า อย่าผลัดวันประกันพรุ่ง Do it now ทำทันที ฝากไว้ด้วยนะคะ สำหรับ ห้า เทคนิคในการบริหารเวลาแบบเศรษฐี และพบกันใหม่ในคลิปคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ